น้องเอ้ยบัดนี้ มื้อนี้เฮามีซอยจุเนาะ
คันมันสุกเขาก็กินเลยเปลี่ยนพี่น้อง
ก็สิกินนั่นล่ะ
เป็นเลียดเป็นเลียด
เพี้ย
ซอยจุ
มาเลย
ป้าเอาถ้วยมา
หมู่เฮา
เพี้ยเพี้ย
ให้นี่
เอาเด้ถ้วยมาให้แม่
ซอยจุ
โอ้ย
แซ่บๆเนาะครับ
โอ้ยกูสั่งผมแห้งเด้
คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ
เอาเอาถ้วยมาให้แม่
โอ้
เอาถ้วยเด้ถ้วยมาให้แม่
คำใหญ่โพด
สองใบเด้อ
โอ้ยไปไส
เดี๋ยว
มีกล่องกันนะ
มันโดนได้กลับมาบ้านเนาะ
ไปเอ้ยกินข้าวบ่ลูก
จังว่าเนาะ
บรรยากาศเก่าๆใหม่ๆ
อืม
โอ้ยผมเถอะเว้ย
กินน้ำกินมันจะ
เรื่องกันแค่หน้า
เป็นยามใดก็แซ่บยามนั้น
ผู้สาหน่อย
เงินเขาขัวบ่วัน
อืม
โอ้ยมันเฮ็ดสุกแล้วขวดแรกเขาค่อยลาบ
เขาก็กินดี
เขาบ่กินดิบจักคนดอก
เด็กน้อยนี่ก็กินก็สิโดนแบน YouTube อีก
บ่เกี่ยวกันหรอก
ฮะกินดอก
กินจังซี่แหละ
ลองตับกันนะ
บ่กินดอก
อ๋อกินเบิ่ง
บ่รู้เรื่อง
โอ้แซ่บอยู่ยำบ่ได้เลย
สุกเอาหม่องไว้หม่อง้
โอ ย
ของมาแล้วพ่อ
คักขนาดนะ
อืม อืมแซ่บคักว่ะ
อื
ก็สิลกเอา
มีผักสิ
ม
หันตัว
พ่อเขาเนี่ย
เอาสดเอา
เอาเข้าไปทางพุ่นละ
เอาชั่วตอนนี้เห็นจักบาทเนี่ย <laughs> คำเดียว
สดกัน
ข้างล่างมันไม่เสีย
อืม
ข้างล่างมันไม่เสีย
อ่า
โอ้มันใจดีหลายโพด
โอ้ขมสิแต่มันแสบนี่
กี่ได้อีก
อยู่พุ่นบ่พอเดี๋ยวได้ขม
ว่า อิหยังเนี่ย มันเป็นตาสมแท้
อื้อหือ
แซ่บคักว่าติ
ส้มจิ
ครับ
ต้มปลาแม่มีแต่บักขามมันเป็นตาสม
บ่ส้มเด้อล่ะแม่
อือหือมามึง
แซ่บอยู่เด้
ตอนนี้
ใช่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 
ทำยังไง
มันอีหยังเลย
โอ้เจ้าจุงมาตัวนี้
เจ้าขึ้นมา
ที่กระตือกที่คือเหย้าเอเลียนเนี่ย
โอ๊ย
กินจังหวะ
ไม่กูเนาะ เฮ้ย
เด้อบัดนี้ โอ้โห คำนี่ไหม
คักพี่น้อง
คักขนาดเลยขมคัก
ผมจนยางเดาว่าสิว่าอยู่
อืม
มันคือเป็นน้ำขาวๆอ่ะ
อืม อื้อหื
ก็ใจสูง
อ
บัดนี้สิกัดก้นดูดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
น้ำก็ลวก
เอาโชว์โชว์
น้ำลาปากน้ำขวดนี่แหละว่า
บ่พากันกินสิ
โอ้คักคักคัก
มัน หมดคน
กินอันนี้
ขั้นแท้ทีนี่
มันคือไอ้
นี่
บ่
เนี่ยก็
นี่กันแท้
บักใบอย่างว่าที่ผมผอมมันกินสองคำสามคำหมดอ่ะ
เออ
กินกันกินเนี่ยหมดอ่ะ
มันกำลังดัง
เจ้าความ
นี่เนาะ
เขาต้องมีผักอ้อมลงโค้งตัว
อืม
อืมนี่หาบ่ทัน
พริกเท่าไรหกหน่วยเจ็ดหน่วยจะได้แดกเขาคือ
อื้อหือ
กินแต่ข้าวกินบักทวน
อืม
เออคือบัก
อืม
โอ้ยมัน
ทั่วฝักยาวเฮานี่แหละ
มันโพดมันโพดมันเกิน
เอ้ย กินโทษ
บางอย่างใส่ซีนัวหานัวแดงแดงนะ
กินอีผู้นี้เนี่ยกินบ่
เขาซ่อนมาแน่เขา
นี่
มันกินได้อีหลีนั่นล่ะ
ที่คุณบ่ผิด
เว้ย
เก่งอยู่ดอกซุมนี้
บ่กล้ากินดอกอืม
โอ้ยอย่าว่า
เขา
พริกแดงปานนั้นบ่เผ็ด
เอา
บ่เรายังผู้หญิงกิน
ตอน
เอาซ่อนมาให้แน่
เดี๋ยวซอย
เอาใส่ใส่ใส่
ส่วนไม่เสียง
เอาซ่อนมาให้แน่
ข้างหลังผู้ตาย
นี่เขาบ่มีฟืนมีไฟดอก
อืม
กินสุกมันเป็นขี้กระตือ้
โอ ย คักขนาดเลย ไปใส่ขี้แตกเลยติ
นี่ดิสด
โอ้บรรยากาศท้องทุ่ง เข้าดาวมื้อนี้ สิอยู่ฮอดเข้าบ่ล่ะเฮา
จับ
ถูกก่อนท่านละว่า
เนาะแล้วค่อยซอยอีกมันค่อยแซ่บซอยไปเรื่อยๆซอยไปหลายมันแซ่บดอก
เชียงไฟบักเออีกแล้วเนาะ
กูจะเอา
คือนั่นน่ะ
โอ้ยเครื่องไฟดังพอดี
ขึ้นมาดังไฟก่อน
แซ่บเกินงัวลำบีสกินนี่บ่บ่มีเลย <laughs> หนังมันอยู่ไสล่ะ
ได้จัง
สีซอยหนัง
สิเบิ่งมันมันเป็นตุ่มบ่
เขาฝังแล้ว
ฟังทำลายหลักฐานเลยสิ
อืม
อืมโอ้สดๆใหม่ๆ
เขาสิแม่นเนี่ยดีๆบ่ซอย
อืม ส่งหาก่อนมา
โอ้ยกินเงินหนึ่งเมื่อก่อน
อืม ลงจากตอนนี้แล้ว
อืม
เดี๋ยวๆๆ
ที่ฮอดหานาทีมันสิส่งบ่ได้
เดี๋ยวมักย่องของจังซั่นตัวเฒ่าแล้ว
อืมจะลงเฟซเอาเด้อ
อืม
อืม
เอาบ่นี่
อืม
เอาอีปิงบ่
เฮ้ย